กฎหมายเกี่ยวกับการรับราชการทหาร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัลย์สุดา เย็นใจ ชั้นม.4/11 เลขที่ 15 ก
อันดับแรกเรามาทำความรู้จักกับกฎหมายกันก่อนนะคะ กฎหมายหมายถึงกฎระเบียบหรือข้อบังคับที่ถูกกำหนดขึ้นโดยองค์กรหรือหน่วยงานต่างๆ ที่มีอำนาจค่ะ เพื่อควบคุมและจัดระเบียบความสัมพันธ์ของบุคคลในสังคม กฎหมายเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเป็นธรรมและรักษาความสงบเรียบร้อยในสังคม โดยผู้ที่ฝ่าฝืนกฎหมายจะต้องรับผิดชอบหรือรับบทลงโทษตามที่กฎหมายได้กำหนดไว้ค่ะ ต่อไปเรามารู้จักความหมายของการรับราชการทหารกันนะคะว่าคืออะไร การรับราชการทหารคือการที่บุคคลเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพ เพื่อปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศชาติ โดยมีกฎหมายกำหนดให้ชายไทยทุกคนที่มีอายุครบ 21 ปีต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหาร ตามพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พ.ศ. 2497 การรับราชการทหารแบ่งออกเป็น 2 แบบหลักค่ะ 1. การเกณฑ์ทหาร ผู้ชายไทยทุกคนที่มีคุณสมบัติครบตามที่กฎหมายกำหนด จะต้องเข้าร่วมการคัดเลือก ซึ่งอาจจะเป็นการจับใบดำใบแดง เพื่อสุ่มว่าใครต้องเข้ารับราชการทหาร 2. การสมัครใจ ผู้ที่ประสงค์จะเข้ารับราชการทหารสามารถสมัครเข้าร่วมได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องผ่านการจับฉลาก คุณสมบัติและข้อกำหนดของผู้รับราชการทหาร ผู้รับราชการทหารต้องเป็นสัญชาติไทย อายุ 21 ปีบริบูรณ์ ด้านสุขภาพร่างกายต้องมีสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคหรือความบกพร่องทางร่างกายที่ทำให้ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ การศึกษาไม่มีข้อกำหนดเฉพาะ แต่ในกรณียังศึกษาอยู่ในระดับอุดมศึกษาอาจได้รับการผ่อนผัน ข้อกำหนดในการรับราชการทหาร การคัดเลือกผู้เข้ารับการเกณฑ์ทหารต้องเข้าร่วมกระบวนการคัดเลือกหรือจับใบดำใบแดง เพื่อสุ่มว่าใครจะเข้ารับราชการทหาร การสมัครใจหากไม่ต้องการผ่านกระบวนการจับใบดำใบแดง ผู้ชายสามารถสมัครเข้ารับราชการทหารได้ด้วยความสมัครใจตั้งแต่อายุ 18 ปี การฝึกอบรม ผู้ที่ถูกเลือกหรือสมัครเข้ารับราชการทหารต้องเข้ารับการฝึกอบรม และปฏิบัติงานตามที่กองทัพกำหนด ระยะเวลารับราชการทหารปกติคือ 2 ปี แต่ในบางกรณีเช่น ผู้สมัครใจหรือมีคุณสมบัติพิเศษอาจมีการลดระยะเวลาการรับราชการได้ การผ่อนผันและการยกเว้น เหตุผลด้านการศึกษา ผู้ที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับอุดมศึกษาสามารถขอผ่อนผันการเกณฑ์ทหารได้จนกว่าจะศึกษาสำเร็จ เหตุผลด้านสุขภาพ หากมีโรคประจำตัวหรือปัญหาสุขภาพที่ขัดขวางการรับราชการอาจได้รับการยกเว้น บุคคลในครอบครัวที่เสียสละเพื่อชาติ หากมีบุคคลในครอบครัวได้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บสาหัสจากการปฏิบัติหน้าที่ บุคคลในครอบครัวนั้นอาจได้รับการยกเว้นจากการเกณฑ์ทหาร การลงโทษในกรณีหลีกเลี่ยงการเกณฑ์ทหาร การหลีกเลี่ยงการเกณฑ์ทหารเป็นการกระทำผิดกฎหมายภายใต้พระราชบัญญัติรับราชการทหาร พ.ศ. 2497 ซึ่งได้ระบุบทลงโทษที่ชัดเจนสำหรับผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเกี่ยวกับการเกณฑ์ทหาร รวมถึงการหลีกเลี่ยงหรือปฏิบัติการเข้ารับราชการทหาร ดังนี้ 1. กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการหลีกเลี่ยงหรือหนีทหาร
พระราชบัญญัติรับราชการทหาร พ.ศ. 2497 เป็นกฎหมายที่กำหนดให้ชายไทยทุกคนที่มีอายุครบ 21 ปีบริบูรณ์ต้องเข้ารับการคัดเลือกเพื่อเกณฑ์ทหาร หากบุคคลใดฝ่าฝืนหรือพยายามหลีกเลี่ยงการปฏิบัติหน้าที่ทางทหารจะถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมาย ผู้ที่ได้รับหมายเรียกให้เข้ารับการคัดเลือกแต่ไม่ไปตามหมายเรียกโดยไม่มีเหตุผลที่ชอบธรรมจะถือว่าเป็นการหลีกเลี่ยงหรือการหนีทหาร ไม่ไปเข้ารับการคัดเลือกตามหมายเรียก ผู้ที่ไม่ไปเข้ารับการคัดเลือกตามหมายเรียกจะต้องรับโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 3,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ปฏิเสธการเข้าร่วมการรับราชการทหารหลังถูกเลือก ผู้ที่ถูกเลือกให้เข้ารับราชการทหารแต่ปฏิเสธไม่ปฏิบัติตามจะถูกดำเนินคดีอาญาและรับโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี การปลอมแปลงเอกสารหรือปิดบังข้อเท็จจริง ผู้ที่พยายามหลีกเลี่ยงการเกณฑ์ทหารโดยการปลอมแปลงเอกสารหรือปิดบังข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสุขภาพหรือข้อมูลส่วนบุคคล อาจถูกจำคุกไม่เกิน 5 ปี